ต้องการรีวิวให้ทุกคนได้เห็นว่าเหรียญที่ป้านาถรับซื้อมีอะไรบ้าง ใช่ไหมคะป้านาถจึงต้อง มารีวิว ทุกครั้งที่มีคนส่งมาส่วนมากเลยนะคะ เกือบทุกครั้งที่มีคนส่งเหรียญมาขายป้านาถก็จะพยายามมาทำการรีวิวให้รับชม เหรียญหลอดหลายคนคงจะจำกันได้เนาะช่วงหนึ่งได้รับความนิยมเยอะมากนะคะ อันนี้หลอดปี 59ค่ะ เหรียญ50 สตางค์พ.ศ. 2559 เมื่อก่อนนะ ช่วงระยะที่ปี 5960 นะ เหรียญนี้ได้รับความนิยมมาก โอ้โห ขายดิบขายดีนะคะ ยังมีหลงเหลือ นี่มี2 บาทด้วยนะคะทุกคน โอ้โห เสียดายจังเลยเป็น 49ทำไมไม่เป็น 50 เนาะ ถ้าเป็น2 บาท 50 นะ ไม่ต้องพูดถึงกันเลยแหละ โอ้โห นะ2 บาทปี 50 หลอดแบบนี้นะคะ หลอดประมาณนี้ป้านาถเคยขาย น่าจะ7 หรือ 8,000นะโดยประมาณ มีเพียง50 เหรียญเท่านั้น50 เหรียญ ถ้า 5,000ก็เหรียญละ100 บาทเลยนะ จริงๆ เรื่องจริงเคยขายมาแล้วด้วยค่ะ หลอดละ 5,000 บาท เกิน 5,000อ่ะ น่าจะ7-8,000โดยประมาณ แต่จำไม่ได้ เอาเกณฑ์ 5,000เป็นเกณฑ์ไว้ก่อน เหรียญ2 บาทหลอด เพราะ50เขาจะหายากมาก และเหรียญหลอดน่ะเขาเป็นอะไรที่เขา ไม่มีแบบการกระทบกระแทกกันเขาอยู่ในหลอดเขาแบบนอนเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วเหรียญที่แพ็คหลอดแบบนี้จะเป็นเหรียญที่ผลิตต่างประเทศ ค่ะ เหรียญที่ผลิตต่างประเทศนะคะ ผลิตเมืองนอกเขาจะแพ็คมาแบบนี้แพ็คเป็นหลอด เหรียญที่ต่างประเทศเป็นความเชื่อของพวกเราอะเนาะว่าเหรียญที่ผลิตต่างประเทศคุณภาพจะดีกว่าที่ผลิตบ้านเรา อันนี้เป็นความเชื่อนะคะ เรื่องจริงเป็นว่าก็เหมือนกันแหละนะ เนี่ยค่ะเรานะเชื่อแบบไหนก็แบบนั้นแหละ เชื่อว่าดีก็คือดีเนาะ นะคะเหรียญหลอดจะมีเหรียญ2 บาทสีขาวจะมี3 พ.ศ.นะคะปีพ.ศ. 2548 ปีแรกนะคะ2549และ2550ด้วยความที่เหรียญ2 บาทลักษณะและขนาดเขาคล้ายกับเหรียญบาท ใกล้เคียง นะคะ จึงไม่ได้รับความนิยมนำมาใช้นะคะ จึงเลิกผลิตนะคะหยุดผลิต เพราะฉะนั้นเหรียญ2 บาทนะคะ ฐานการผลิตกับจำนวนผลิตจริงอ่ะไม่สอดคล้องกัน เหรียญ2 บาทปี 50นะหายากจริง แต่ถ้าดูจากฐานการผลิตจำนวนผลิตจริงอ่ะเขา มีงบประมาณที่เขาตั้งมาคือเยอะอะค่ะนะคะ ผลิตจริงอ่ะไม่ครบ เพราะว่าที่อย่างที่บอกอ่ะปนกับเหรียญ1 บาท จึงไม่ได้รับความนิยมไม่ได้นำออกมาใช้ เขาจึงต้อง ยุติการผลิต